มาแล้วนะมาแล้วมาแล้วมาถึงก็ติดอ่างเลย <laughs> ติดติดสะดุดสะดุด <laughs> สะดุด สัญญาณสะดุด อะไรเงี้ย Good morning เพื่อนๆอรุณสวัสดิ์จ้าอะไรเงี้ย แล้วมาเรียมก็พูดไปแล้วเนาะเรื่องโทษเห็นโทษนะอะไรอย่าไปคิดว่าเป็น เอ่อ ถ้าเราคิดว่าเป็นการรักษาศีลแล้วเราก็จะพูดบอกว่าโอ๊ยนี่มันเป็นเรื่องยากอะไรยาก <laughs> คำว่ารักษาศีลเป็นคำบัญญัติของของสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พูดไว้แหละ เออรักษารักษาศีลอะไรอย่างเงี้ยรักษาศีลก็หมายถึงว่า ก็หมายถึงว่าเนี่ยอย่าทำผิดตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยความหมายอืม อย่าทำบาปอย่าอย่าทำกระทำตรงนี้นะมันจะให้โทษแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม <laughs> พวกเราว่าพอบอกว่าเออรักษาศีลเอาบางคนส่ายหน้าเลยไม่ไหวไม่รักษาไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ที่มาเรียมพูดเนี่ยพูดเนี่ยคือว่า ให้เห็นโทษข้อนั้นๆอืมอย่าไปคิดว่าตัวเองรักษาศีลคิดว่าเนี่ย ถ้าเรากระทำแล้ว กระทำแล้วว่าเนี่ยมันจะให้ส่งผลโทษเรายังไงอะไรยังไง แล้วก็โทษโทษของของของเขาอะหนักของของเขานะโทษเบานะที่เราเป็นโรคไข้ไข้เจ็บเนี่ยแหละโทษอย่างเบาโทษอย่างหนักก็ตกนรกอะไรเงี้ยตกนรกเป็นตกนรกเป็นที่ไปของ ของของพวกของของพวกเราทุกคนที่ไม่รู้คำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าเราจะ เอ่อทำตัวยังไงและ การระมัดระวังและการ ใช้ชีวิตยังไงให้มันถูกแล้วก็ไม่ให้มันมี โทษในการตามๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยอืม จริงๆแล้วมาเรียมก็เคยเป็นเหมือนเคยเป็นนะว่าโอ้ พอได้ยินว่าไปรักษาศีลโอ้โฮแบบแบบว่า รักษาไม่ได้หรอกศีลน่ะเอออะไรเงี้ยจะพูดอย่างเงี้ยรักษาไม่ได้หรอกศีลอะไรเงี้ย พอได้ฟังเนื้อหาและคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆเราก็จะรู้ไงว่าเออมันได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยพอเราได้ฟังได้อะไรขึ้นมาแล้วอะเราก็จะรู้ทันทีว่าได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ตามที่เขาพูดว่าศีลน่ะศีลศีลนี่หมายถึงว่า ว่าเราอะ งดงดกับการทำทำผิด บาปตรงนั้นอันเนี้ยคือบาปนะอันเนี้ยทำแล้วมันจะให้โทษแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยแหละก็คือการที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่ก็แต่ว่าให้ศีลเนี่ยก็หมายถึงศีลให้มันดูแบบ เออเนี่ยแหละทำแบบเนี้ยคือการรักษาศีลเราก็อย่าไปเอาคำคำคำนั้นน่ะมันมายึดติด <laughs> อย่าเพิ่งไปยึดติดมันก่อนอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปยึดติดให้เรายอมรับความจริงได้ก่อนยอมรับ ยอมรับความจริงแล้วศรัทธาคำศรัทธาพระพุทธเจ้าได้จริงก่อน ถ้าเราศรัทธาพระพุทธเจ้าได้อะไรได้ แล้วเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่จริง และคำ และศรัทธาคำสอนพระพุทธเจ้าอ่ะ เราก็จะเชื่อว่าเอออันเนี้ยสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดอ่ะมันมีอยู่จริงๆ แล้วก็ มันเกิดขึ้นจริง แล้วมันก็เกิดขึ้นอยู่ชีวิตประจำวันของเราจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนไม่เชื่อและไม่ศรัทธา ต่อให้พูดไปอ่ะ เขาก็ไม่เชื่อ เขาก็ทำพฤติกรรมเหมือนเดิม อะไรเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนไม่เชื่อนะ บางคนก็ มีเอ่อ บัตรประชาชนว่าเป็นชาวพุทธ แต่ แต่มันแต่พฤติกรรมแล้วตรงข้ามและความคิดของเรา มันตรงข้ามเลย มันไม่ใช่แบบมันมันตรงข้ามกับคำว่าศาสนาพุทธ <chuckles> มันตรงข้าม มันอยู่ตรงข้ามกันเลยอะไรเงี้ย ถ้าพุทธจริงๆอะไรจริงๆเราต้อง รู้ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรแล้วมันจะอะไรไว้อะไรประมาณเนี้ยอืม ว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรแล้วบัญญัติอะไรไว้อะไรเงี้ย ถ้าคนเริ่มมีศรัทธาปุ๊บเนี่ยเออเขาจะเชื่อละเริ่มเริ่มเริ่มไขว่คว้าหาความรู้แล้วว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย สิ่งแรกที่พวกเรา จะเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่จริงอะไรอยู่จริงอ่ะ เราต้องฟังกฎ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ห้าข้อแล้วมาดูตัวเองมาดูตัวเองแล้วไม่ใช่ไปดูคนอื่นมาดูตัวเองแล้วพฤติกรรมของตัวเองอะไรเงี้ยว่ามันเป็นจริงไหมแล้วมันเกิดขึ้นจริงไหมทุกอย่างในโลกใบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญแล้วไม่ได้เกิดขึ้นว่าคนนี้มาดลบันดาลให้เราแล้วอันนู้นมาดลบันดาลให้เราแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เรามันไม่มีเลยคำสอนพระเจ้ามันไม่มีอะไรอะไรมาดลบันดาลล้วนแล้วแต่การกระทำของเราทั้งสิ้นอะไรเงี้ย การกระทำของเรานั่นแหละเป็นผู้ชี้ทางและชี้บอกโชคชะตาของเราได้ได้ดีเลย ไม่มีหมอดูคนไหนดูแม่นเท่ากับการกระทำของเรานะตัวเราเองอะดูตัวเราเองอะแม่นที่สุดอะไรเงี้ยเพราะเราจะรู้ตัวเราเองที่สุดว่าเราทำอะไรไว้ เราส่งผล ส่งผลยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยนึกตัวเราเองเนี่ยดูตัวเราเอง <chuckles> เราเป็นหมอดูตัวเราเองได้ดีที่สุดเลยว่าเราจะรู้เลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเราก็คือพฤติกรรมของเราและความคิดของเราแล้วนึกคิด ความนึกคิดของเราทั้งหมดอะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นหมด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาได้แล้วผลการกระทำมาได้ล้วนแล้วมาจากความคิดของเราทั้งสิ้นอืม มันไม่มีอะไรเลยนะที่ว่าทำโดยที่ไม่คิด ล้วนแล้วทำทำก่อนแล้วมาคิด เออ ทำก่อนแล้วมาคิดมันไม่มีมันมีแต่ว่า ทำแล้ว ทำแล้วเออแล้วมานั่งคิดเออว่าเออเราทำได้ไงวะอะไรได้ไงวะมานั่งสงสัยมานั่งคิดว่าเออสงสัยว่าทำได้ไงจริงๆแล้วมันคิดก่อนมันคิดแล้วแล้วมันถึงได้ไปทำอืม โดย โดยที่บางคนอาจจะแบบว่า เออ <chuckles> คิด คิดว่าทำ ทำแล้ว แล้วค่อยมาคิด อันนี้มันไม่ใช่นะ ลองไปสังเกตตัวเองให้ดีๆ พวกเราอะ ลองสังเกตตัวเอง ไม่ใช่ไปสังเกตคนอื่นนะ คำสอนพระพุทธเจ้านี่คือเป็นคำสอนว่าให้ดูตัวเอง ให้ดูตัวเอง เอ่อ ปรับปรุงตัวเอง แก้ไขตัวเอง แล้วก็ให้ดูว่าตรงไหนที่ ที่คำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่าตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วรู้แล้วเอามาปฏิบัติแล้วเอามาทำ มาสังเกตตัวเองอะไรตัวเองว่ามันจริงไหมเนี่ยคำสอนพระเจ้าอ่ะพูดแบบนี้ข้อเนี้ยเออมาดูดิมาพิจารณาดูดิว่ามันจริงไหมมันเกิดขึ้นกับเราจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแต่ละข้อละข้อพูดออกไปออกไปอะไรเงี้ย ออกไปประมาณนี้ว่ามันจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีอีกว่า ว่า เอ่อ ความคิดของเราเนี่ยคำสอนของพระเจ้าพูดบอกว่าเราคิดเราคิดก่อนนะแล้วถึงออกมาออกมาการกระทำของเราทั้งคิดดีและไม่ดีอืม ดีกับไม่ดีเราคิดไม่ดีเราก็ทำในสิ่งที่ไม่ดีเราคิดที่ดีเราก็ผลการกระทำเราก็จะทำออกมาดีอะไรอย่างเงี้ย อืม มันขึ้น มันขึ้นตรงกับความคิดของเราก่อนแล้วมันจะออกมาการกระทำและคำพูดอะไรเงี้ยพอคิดปุ๊บพูดปุ๊บทำปั๊บอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นตามขั้นตอนพระพุทธเจ้าบอกว่าคิดปุ๊บพูดปุ๊บทำปุ๊บอืมนี่คือมันจะครบเลยครบ ครบการการการเอ่อครบกันหมดเลยของพระพุทธเจ้าเพื่อนๆก็ลองไปพูดดูนี่คำคำสอนของพระพุทธเจ้าพูดบอกว่าคนเราต้องคิดก่อนใช่ไหมคิดแล้วเราถึงจะทำเหมือนอย่างเราจะคิดจะไปทำบุญใช่ไหมคิดไปทำบุญคิดปุ๊บแล้วเราก็จะพูดบอกเออเพื่อนเพื่อนคนนู้นเนี่ยเออว่าเราบอกเพื่อนเพื่อนข้างบ้านบอกคนนั้นว่าเออเดี๋ยวเราจะไปทำบุญมันคิดก่อนนะมันคิดก่อนมันคิดอยู่แล้วเออเดี๋ยววันนี้จะไปทำบุญนะอะไรเงี้ยคิดพอคิดปุ๊บมันก็จะพูดออกมาบางทีเราก็ไม่ได้พูดบอกเพื่อนข้างบ้านหรือไม่ได้พูดบอกเออไปเอ่อพูดคนในบ้านอะไรเงี้ยพอคิดปุ๊บเออเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้นะเออแล้วเราก็พูดปุ๊บเราก็ไปอ่ะเออพอคิดปุ๊บแล้วเราก็พูดพูดแล้วเราก็รอวันไปเออว่าว่าเราจะพูดไปวันนั้นวันนี้เออมันจะ <chuckles> ประมาณนี้เลยแล้วเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละพระพุทธเจ้าเขาพระพุทธเจ้าพูดแบบนี้ว่าคิดแล้วพูดแล้วทำเออนั่นแหละ <chuckles> นี่แหละประมาณนี้เลยอย่างบางคนอะคิดปุ๊บคิดปุ๊บว่าจะไปหาเออ หาอะไร หา อย่างบ้านนอกนะมีป่ามีอะไร เออ คิดปุ๊บ อย่างหน้าฝนนะ หน้าฝนหน้าอะไรพวกเนี้ย หน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หาของป่า อืม พอคิดปุ๊บ เออ เดี๋ยววันนี้เรา พอคิดว่า เดี๋ยวจะไปหาของกินในป่า พอคิดปุ๊บ เราก็จะ พอคิดแล้วมันก็จะพูดรำพึงรำพันตัวเอง <chuckles> มันมีนะ มีคนพูดรำพึงรำพันตัวเองนะ พอคิดปุ๊บมันก็จะพูดออกมา เออ เดี๋ยววันนี้เราไปหาของป่า หา เออ เห็ดดีกว่าเว้ย อะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะพูดตัวเองก็มีนะ <chuckles> จะพูดตัวเองมี แล้วพอพูดปุ๊บมันก็เตรียมละ เตรียมถุง เตรียมของจะไปใส่เห็ดใส่อะไร เตรียม เตรียมหาอุปกรณ์เพื่อจะไปหาเห็ดหาของป่าอะไรเงี้ย เออ <chuckles> มันก็จะเตรียมอุปกรณ์ไปปุ๊บ บางคนถ้า ถ้าไม่รู้แบบบางคนนะ บางคนก็จะ จะคิดปุ๊บก็จะพูดรำพัน เออ ออกไปหาเห็ดหาของป่าหาอะไรของกินดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เตรียมอุปกรณ์ไปละ เออ ก็เดินออกไปก็นำกายหยามกายสังขารตัวเองออกไปลุกๆๆๆไปหาของป่า <chuckles> ไปหาของป่าหาของกินอะไรเงี้ย ที่มันไม่ได้อยู่ในบริเวณหรือบางทีก็คิดปุ๊บอะไรเงี้ย เอ๊ะ แล้วปลูก ปลูกผัก ปลูกผักสวนครัวในบ้านดีกว่าอะไรเงี้ย บางทีก็จะพูดกับตัวเองอะไรตัวเองอะไรเงี้ย ก็พูดมันขึ้นมาอย่างเงี้ยลอยๆ พอมันคิดปุ๊บมันก็พูดขึ้นมามันลอยๆ เออ เดี๋ยวทำอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวทำอันนั้นดีกว่า แล้วมันก็ลงมือกระทำอะไรอย่างเงี้ย พอพูด พอคิดปุ๊บพูดปุ๊บลงมือกระทำปั๊บอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ เอ่อ พอคิดปุ๊บ พูดปุ๊บ แต่ยังไม่ลงมือกระทำ เดี๋ยวรอเวลานั้นเวลานี้อะไรอย่างเงี้ย พอถึงเวลาปุ๊บ เอาเริ่ม เริ่ม เริ่มจะไม่ทำแล้ว จะเปลี่ยนเวลาแล้ว <chuckles> มันเริ่มความ ความคิดมันคิดขึ้นมาบางทีอะ คิดขึ้นมาแล้วพูดขึ้นมาบางทีก็มันไม่ทำนะ มันจะพอเวลานี้ได้ปุ๊บ ไอ้ความขยันมันก็เริ่มหายไป <chuckles> พอคิดปุ๊บ พูดปุ๊บ แล้วทำปุ๊บอะ ความขยันมันยังอยู่ไง เออ บางคนแบบคิดปุ๊บ พูดปุ๊บ แต่ยังไม่ทำอะไรเงี้ย รอเวลา เอ้ย อย่าทำเวลานั้น เดี๋ยวเวลาทำเวลานี้แบบคิดว่า คิดว่าจะทำอันนั้นทำอันนี้ แต่พอถึงเวลาแล้วปุ๊บก็ไม่ได้ทำอะไรเงี้ย ก็มี อืม ก็มี อะไรเงี้ย คิดอย่างเดียว แล้วพูดออกมาลำพึงลำพัน <chuckles> ออกมาว่าจะทำอันนั้นนี้ พอถึงเวลา แล้วถึงเวลาที่เรากำหนดจะทำจริงก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็มีอะไรเงี้ย พระพุทธเจ้าพูดเอาไว้นะ มีนะ <chuckles> พระพุทธเจ้าพูดเอาไว้หมดนะ มาเรียมฟังแบบ มาเรียมฟัง เอ่อ ฟัง ฟังอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์พูด อาจารย์บรรยายทำให้ฟังอะไรให้ฟังอะไรเงี้ย พูดใน ในหนังสือเลยแหละ อ่าน อ่านให้ฟังก็เหมือนเราไปเรียนหนังสือกับอาจารย์เขาแหละ เออ ไปเรียนหนังสือไปเรียนธรรมะกับอาจารย์เขาแหละ เพราะว่าอาจารย์อ่านจากหนังสือเลย อ่านจากหนังสือให้ ให้ฟังเลย อัดเป็นคลิปเป็นอะไร อัดเป็นวิดีโอ เอ่อ อาจารย์เขาก็ไลฟ์สดแหละ ก็จะมีอยู่ช่วงบางช่วงตอนท้ายๆที่อาจารย์เขาก็จะอ่าน อ่านหนังสือ จะอ่านหนังสือจากคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็อ่าน อ่าน อ่าน อ่านแล้วอาจารย์ก็จะตัดคลิปช่วงเนี้ยออกมาช่วงอ่าน ก็จะตัดคลิป ช่วงนี้มาอ่านมาเรียนก็เลือกเลือกดูช่วงเนี้ยช่วงที่ อาจารย์อ่าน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 หนังสืออะไรมันจะได้ความรู้มากกว่าและมากกว่าเพราะมันจะเป็นความรู้ที่ละเอียดมากเพราะว่าอาจารย์จะอ่านจากหนังสือให้เราฟังเลยอย่างอาจารย์ออกไปเทศที่อื่นๆออกไปบรรยายธรรมเออไม่ใช่เทศนะอาจารย์ยัง ยังไม่เป็นพระ <laughs> ยังไม่เป็นพระยังเป็น ใส่ชุดขาวอยู่ยังยังไม่เป็นพระ ยังเป็นฆราวาสอยู่อะไรเงี้ย อาจารย์ อาจารย์ก็จะบรรยายธรรมทั่วๆไปสำหรับคนที่ถามอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยก็จะจะพูดออกไปตามตามนั้นแต่มาเรียมก็จะดูบ้างไม่ดูบ้างช่วงที่อาจารย์เขาออกไปบรรยายนะส่วนน้อยที่ว่าจะไปดูแบบนั้นก็บางทีดูบ้างไม่ดูบ้างจะส่วนมากจะดูช่วงที่ เอ่ออาจารย์อ่านหนังสือเลยอ่านหนังสือ ธรรมะเลยอ่านหนังสือที่จากที่พระพุทธเจ้าพูดอะไรไว้เราไว้แล้วก็เป็นภาษาบาลีปะปนมาด้วยว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรอะไรอะไรความหมายคือว่าอะไรแล้วก็ แล้วก็จะมีคำแปลทั้งหมด อาจารย์เขาก็จะพูดให้ฟังก็เหมือน เหมือนที่อาจารย์เล่าประวัติที่อาจารย์เขาไปไปไปบวชเนาะก็เอาทางวัดก็เอาหนังสือเนี่ยแหละมาโยนให้อาจารย์อ่านพอถึงเวลาสอบอาจารย์ก็ไปสอบแล้วอาจารย์เขาก็ไม่รู้นะว่าตัวตัวอาจารย์เองว่าเขาเรียนอ่ะ <chuckles> เขาแค่มาอ่านอ่านอ่านให้ฟังก็เหมือนมาเรียนมาเรียนก็นั่งดูอาจารย์เนี่ยแหละนั่ง นั่งนั่งดูอาจารย์อ่านธรรมะให้ฟังอ่าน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 แล้วฟังฟังก็เหมือนเราเรียนนั่นแหละก็เรียนกับอาจารย์นั่นแหละอาจารย์ก็เหมือนก็เท่ากับเป็นอาจารย์สอนธรรมะอะไร <chuckles> เหมือนไปเรียนหนังหนังหนังสือกับอาจารย์ไปเรียนธรรมะกับอาจารย์คำบรรยายอะไรเออแล้วมันก็เข้าใจเข้าใจแล้วอาจารย์บรรบรรยายธรรมแล้วบรรยายธรรมแล้วสอนธรรมะเนี่ยโอ้ยได้สนุกมากเลยสนุกมากโอ้มาเรียนชอบมากเลยสนุก มันสนุกแล้วมันแบบโอ้ยอยากรู้ต่ออยากรู้ต่ออยากให้อาจารย์แบบพูดเยอะๆอะไรเงี้ยมันได้ความหมายมากอะไรเงี้ย อยากให้อ่านหนังสือธรรมะแบบเยอะๆอะไรอ่านบันทึกเอาเยอะก่อนที่อาจารย์จะไปบวชอะอะไรเงี้ยอยากให้อ่านแบบโหตั้งสี่ สี่สิบกว่าเล่มน่ะเอออาจารย์ไม่รู้หมดไปหมดไปกี่เล่มที่ที่นั่งดูมายังยังหมดไปไม่ไม่ถึงเล่มเลย <laughs> หมดอะไรเงี้ยยังดูยังดูคลิปไล่ไล่ดูคลิปของอาจารย์แต่ละคลิปที่อ่านหนังสือนะหนังสือธรรมะเนี่ยมาเรียนดูดูแล้วมาเรียนเลยเข้าใจเข้าใจแล้วมาปฏิบัติแล้วมาทำด้วยแล้วก็มาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังนี่แหละก็ขอจบวิดีโอแค่นี้กันนะจ๊ะเพราะมันยาวมากแล้วบ๊ายบายจ้า